สวัสดีครับคุณผู้ชม จะเป็นยังไงกันบ้างเมื่อ สิบ ดาราสาวแปลงโฉมกลายเป็นหนุ่มหล่อด้วยการเล่นเฟซแอปเปลี่ยนเพศสุดฮิต งานนี้ทำเอาจำแทบไม่ได้ จะหล่อเหลาขนาดไหน แล้วใครจะหล่อที่สุด และวันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวมภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ภาพของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างสู่ขวัญ บูลกุล ต่อกันที่ภาพของนักร้องและนักแสดงสาวลิเดีย ศรัณย์รัชต์ มาต่อกันที่ภาพของนักแสดงสาวคนสวยอย่างเนย โชติกา ต่อกันที่ภาพของนักแสดงสาวคนสวยอย่างแตงโม นิดา ไปต่อกันที่ภาพของนักร้องและนักแสดงสาวแคทรียา อิงลิช ต่อที่ภาพของนางเอกสาวหน้าสวยอย่างยุ้ย จีรนันท์ มาต่อกันที่ภาพของนักแสดงสาวคนสวยอย่างทับทิม มัลลิกา ต่อมาที่ภาพของนางเอกสาวเบนซ์ ปุณยาพร ไปต่อกันที่ภาพของนางเอกสาวอย่างวิว วรรณรท ปิดท้ายกันที่ภาพของนางเอกสาวคนสวยอย่างริต้า ศรีริต้า ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ